พราวฟ้าประกาศข่าวเศร้าลูกของเราไม่อยู่แล้วก่อนเขียนข้อความถึงลูกไว้แบบนี้ค่ะ เสี่ยโบ๊ทแห่งค่ายมวยเพชรยินดีและพราวฟ้าเพิ่งประกาศข่าวดีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ว่าได้มีสมาชิกตัวน้อยรับปีมังกร ล่าสุดพราวฟ้าได้ประกาศข่าวเศร้าได้สูญเสียสมาชิกตัวน้อยไปแล้วโดยโพสต์ระบุว่าผ่านเวลามาพอสมควรที่จิตใจของพราวและพี่โบ๊ทเข้มแข็งพอที่จะบอกให้กับทุกคนได้รับทราบว่าลูกของเราไม่อยู่แล้วนะคะ แน่นอนว่าเป็นเรื่องราวและช่วงเวลาที่ยากลำบากของเราสองคนมากที่สุด และจะพยายามยิ้มสู้กับโชคชะตาอย่างสุดความสามารถ ดังนั้นหากใครได้เดินผ่านเราสองคน ฝากส่งยิ้มให้กำลังใจเราด้วยนะคะ และหวังว่าเป็นอย่างยิ่งจะไม่เห็นน้ำตาของใครอีก เราสองคนจะรักษาร่างกายจิตใจให้เข้มแข็งมากขึ้นในเร็ววัน เพื่อที่จะมีข่าวดีอีกครั้งค่ะ อย่างไรก็ตามขอบคุณจากใจจริงถึงพี่ๆแม่ๆที่ส่งความห่วงใยมาให้พราวในทุกช่องทาง รวมไปถึงคำแนะนำต่างๆในช่วงที่รับรู้ว่าพราวนั้นมีเบบีหัวใจพราวนั้นฟูทุกครั้งที่ได้รับพลังงานดีๆเหล่านี้ค่ะ สุดท้ายก็อยากบอกกับลูกว่า ขอบคุณที่ทำให้แม่มีความสุขทุกครั้งที่แม่หายใจและมีหนูอยู่ด้วย เป็นอะไรที่พิเศษมากๆ ขอบคุณที่มอบบทเรียนให้กับแม่ในช่วงเวลาที่ทุกข์ยากที่สุดค่ะ แม่ก็ได้เห็นคนที่รักแม่จริงๆ ครั้งหน้ากลับมาไม่ต้องกลับไปเอาของเล่นแล้วนะครับ ขอให้ลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรง แม่อยากเห็นหน้าหนูเร็วๆจัง รักที่สุดดวงใจของแม่ ท่ามกลางคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งคู่ ขอให้กลับมาแข็งแรงและได้ในสิ่งที่หวังตั้งใจอีกครั้งค่ะ